สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมเพิ่ง turn เข้ามาเลยนะครับเมื่อวันก่อนนะครับวันอังคาร นะครับตัวนี้มาลูกค้าใส่มานะครับกับรถ Mitsubishi Pajero นะครับตัวนี้เป็น Lenso นะครับเป็นตัวซามูไร นะครับเป็นขอบ20นิ้ว นะครับล้อกว้างนิ้วครึ่ง9นิ้วครึ่งนะครับผมก็คือเรียกได้ว่ากว้างเต็มซุ้มแน่นอนนะครับเพียงแค่ลูกค้าเขาจะขายรถนะครับเขาก็เลยมาเปลี่ยนกับล้อเดิมแล้วก็เลยถอดล้อตัวนี้ออก นะครับออฟเซ็ตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเบ้าล้ออยู่ตรงนี้นะครับสูงขึ้นมานะครับคือขอบล้อใส่ไปแล้วนี่ล้อจะยื่นออกมาแน่นอน นะครับสวยงามเต็มซุ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับหลังล้อ Lenso นะครับล้อแท้ต้อง made in Thailand นะครับ made in Thailand นะ นะครับแล้วก็ เป็นขอบ20กว้าง9นิ้วครึ่งที่บอกไปแล้ว offset นะครับอยู่ที่20นะครับ offset 20นะหลักๆก็ดูประมาณนี้นะครับตา Lenso อยู่ข้างหน้านะครับผม นะครับตัวนี้ล้อแท้ ตา Lenso อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่นะครับผม Lenso LENSO นะครับ Lenso นะครับแล้วก็รุ่นซามูไร นะครับรุ่นซามูไร นะครับผมตัวนี้นะครับล้อแท้แน่นอนทั้งชุดนะครับผมขายอยู่ไม่แพงนะครับผม turn มาไม่แพงด้วยบอกได้เลยชุดนี้ราคาเล้าๆนะครับพร้อมยาง10,000 กว่าบาทก็จบได้อะนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่ เลยซอยเทียนทะเล21นะครับมา200 เมตร ไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม สวยๆเลยนะคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปล้อใหม่ให้หมดเลย